ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับอันเองนะครับวันนี้อันได้หน้ายาว VIP เข้ามาใหม่1คันครับแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยโอ้โห หากันแบบให้ควักเลยนะฮะรถพร้อมใช้นะครับบางทีอันอาจจะไม่มีก่อนหน้านี้อันนี้ก็พี่ๆก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตอนนี้คืออันมีมาแล้วเพราะนั้นแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดถูกใจหรือว่าชอบนะครับสำหรับการดูในคลิปนี้รีบโทรติดต่ออันได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2.8 ตัวหน้ายาวรถจะเป็นตัวปี 2019 นะครับอันนี้เป็นอย่างหนึ่งเลยที่อันกล้าพูดได้ในระดับหนึ่งว่าถ้าเกิดยังเอาไปวิ่งกับใน เชิงงานประมาณแบบว่า เป็นในองค์กรใหญ่นะครับก็คือไว้รับส่งพนักงานอะไรอย่างแบบนี้นะบางทีบางที่เขาอาจจะมีกฎระเบียบที่เข้มงวดนะครับเช่นกำหนดในอายุของตัวปีรถอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดยังสามารถจะหาช่องในการเข้าไปวิ่งส่งเด็กนักเรียนตัวนี้เนี่ยในเรื่องของอายุตัวรถเนี่ยคือมันจะตัดปัญหาออกไปได้เลยเพราะว่าอย่างไงแบบนี้ก็คือจะเป็นตัวรถปีใหม่อยู่แล้วและเป็นตัวโฉมใหม่ด้วยมันจะได้เปรียบแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเน้นในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือการวิ่งทัวร์อันนี้อ่านว่าแจ๋วเลยนะ เพราะว่าอย่างแบบนี้ใครเห็นใครก็อยากนั่งถูกต้องไหมครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวเดิมๆไฟหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนแล้วก็จะมีการใส่ตัดหมอกมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวคู่หน้ากระจังหน้านะครับจะเป็นแบบโครเมียมตัดดำแล้วก็โลโก้ก็จะเป็นในสไตล์ของโลโก้แบบธรรมดานะครับคราวนี้แดนขออนุญาตเปิดตัวฝากระโปรงหน้าให้ดูกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว 2.8 เนี่ย มันเป็นตัวเครื่องวางหน้าไม่ได้เป็นตัวเครื่องอยู่ใต้เบาะอันนี้อ่านว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการ service ไม่ว่าจะเป็นในการ maintenance นะฮะสมมุตินะฮะพวกแบบอย่างตัวเบ้าชงเบ้าโช้คแต่พวกเนี้ย ถอดง่ายเลยนะ เพราะว่าน็อตเนี่ยพอเวลาเราเบอร์ 14 หรือว่าตัวลูกบล็อกขันเอากับก๊อกแก๊กเนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะแล้วก็อย่างตัวเครื่องเนี่ยพอเวลาเราจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับพวกแบบน้ำยาหล่อยงหล่อเย็นอะไรต่างๆพวกนี้คือมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพจยิงมากับแก้มทางด้านซ้ายมือนงน็อตนี่เดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยว ผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่นสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะคานหน้าทุกอย่างเนี่ยก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปั๊มอาร์คโตโยต้าจะมาอยู่ในตำแหน่งฝั่งทางด้านนี้ ถ้าเกิดตัวใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าตัวสีบรอนซ์สีบรอนซ์เนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยเขาอาจจะเน้นมาเป็นในเรื่องตัวสีขาวซะมากกว่านะฮะเดี๋ยวในเรื่องตัวรายละเอียดการทำความสะอาดเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ต้องได้รถที่ดี แล้วก็ในสภาพที่ใกล้เคียงกับมือหนึ่งมากที่สุด ถ้าเกิดอย่างตัวมือสองเนี่ยพี่ๆหลายท่านก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกับมือหนึ่งอะเยอะ มือหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจะไม่ผิดราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก1.3 ล้านกว่าๆนะครับ แต่ตัวนั้นคือรถที่ไม่มีอะไรเลย มันก็จะได้มาเป็นตัวเบาะผ้าแบบ 16 ที่นั่ง แต่คันนี้มันจะเป็นออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็อันรับประกันเครื่องเกียร์ให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนของเหลวต่างๆ เดี๋ยวพวกนี้อันจัดการให้ แล้วก็จะมีการ cleaning ทุกอย่างให้ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง โฉมใหม่เนี่ยต้องยอมรับว่าโตโยต้ามันทำออกมาดี และมันจะเป็นข้อได้เปรียบกว่าตัวเดิมเนี่ยเยอะ อันก็อาจจะลำบากอยู่เหมือนกันในอนาคต เพราะว่าอะไรฮะ คนมาออกตัวหน้ายาวปุ๊บ ไอ้3,000ที่เครื่องอยู่ใต้เบาะหรือโฉมก่อนหน้านี้ อันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ drop ลงไป และเกิดเปอร์เซ็นต์ในการขายยากขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่ามีตัวนี้ขึ้นมา เพราะนั้นเนี่ยอันก็ต้องตามกระแสและค่าความนิยมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตรงนี้เนี่ยอันเลยจะเอาทั้งหน้าสั้นและก็ตัวหน้ายาวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบเดิมหรือว่าจะเป็นตัว VIP อันจะเอาเข้ามาเสิร์ฟแล้วก็ให้เป็นออเดิร์ฟในการเลือกนะครับ เพราะว่าอย่างตัวหน้าเดิมเนี่ยบางคันของอันที่มีเนี่ยมันจะเป็นตัวปีใหม่ อาทิ 18 19 17 อะไรประมาณนี้ มันก็ยังสามารถที่จะซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่พุ่งเน้นหรือว่าต้องการตรงเป้าสำหรับตัวหน้ายาวแบบนี้ อันก็มีทั้งเดิมและก็ VIP แบบนี้ให้เลือกเหมือนกันนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะให้มาเป็นตัวล้อกระทะแปะนะฮะ อันนี้จะเป็นขอบ 16 นะครับ แล้วก็ยางจะเป็นตัวมิชลิน อันนี้จะเป็นตัวยางปี 2021 เป็นยางเดิมๆเลยนะฮะติดกับตัวรถมา ส่วนถ้าเกิดอย่างด้านข้างเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดเก็บสีเก็บความสวยงามให้แล้วเรียบร้อย รถพวกนี้เนี่ยการทำความสะอาดมันจะใช้ระยะเวลาเยอะมาก ถ้าเกิดอย่างนั้นเคยนับนะพอเวลาเราล้างรถพวกนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือเป็นแบบนี้จริง ๆ เพราะว่าอะไรฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาด้านบน คือหลังคามันสูงมากนะ ไม่ใช่หลังคาเตี้ยนะตัวเนี้ยหลังคามันสูง พอเวลาทำความสะอาดอะไรพวกนี้มันก็ต้องคำนึงถึงในส่วนของด้านบนด้วย ไม่ใช่ว่าทำแค่ด้านนอกทำแค่ด้านในทำแค่ด้านล่าง แต่บนหลังคาไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นหลอด LED ส่วนฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาแล้วทั้งบาน แต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวเบอร์ทึบมากนะครับคราวนี้ข้อควรระวังในการใช้ Commuter หน้ายาวเนี่ยนั่นคือประตู เพราะว่าอะไรฮะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู ลองกะระยะดูนะฮะพอเวลาเราไปจอดเทียบกับตัวฟุตบาทเนี่ยถ้าเกิดรถทรงเดิมๆแบบนี้ เราก็ต้องกะระยะให้มันดีๆกับการเปิดเพื่อที่จะไม่โดนตัวขอบฟุตบาทนึกภาพออกตามมันไหมฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวข้อควรระวังสำหรับในตำแหน่งเนี่ยอันไม่ได้ไปดูในเรื่องขององศาประตูและเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถเนี่ยระดับความสูงจากพื้นเนี่ยคือมันจะทำในช่วงระยะลงมาใหม่เนี่ยให้มันเตี้ยขึ้นแล้วมันก็ขึ้นลงโดยสารได้ง่ายขึ้นอย่างถ้าเกิดสมมุตินะว่าอาจจะแบบ เป็นผู้สูงอายุหรือว่าอาจจะมีปัญหาในส่วนของตัวหัวเข่าแบบเนี้ยว่ามันขึ้นลงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเนี่ยเดี๋ยวอันดูนะเนี่ย อันใช้แค่ยกแค่ขานี้ฝั่งเดียวเอง แล้วก็ดันตัวขึ้นไปพร้อมกับจับเสาเอแบบนี้ ขึ้นมานั่งแบบนี้ได้เลย สำหรับตรงเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่มีอายุนิดหนึ่งหรืออาจจะต้องการในส่วนของการวางขวาที่อาจจะสบายกว่าในตำแหน่งอื่นหน่อยนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยก็ต้องให้คนที่สรีระตัวใหญ่เนี่ยนั่ง แต่ถ้าเกิดยังมีคนตัวเล็กนั่งด้วยคนหนึ่งได้ไหมสามารถนั่งได้แต่อ่านว่าถ้าเกิดนั่งคนเดียวเนี่ยคือมันก็จะแมทกว่าเองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะเพราะว่าคันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างเนี่ยเยอะเดี๋ยวพาเข้ามาดูอีกรอบนึงต้องแบ่งออกมาเป็น2ตอนนะฮะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะเปิดตรงนี้ให้ดู ก็คือจะเป็นตัวตอนหลังและเดี๋ยวเราดูตัวเบาะก่อน นะฮะเดี๋ยวเราดูตัวเบาะก่อน สำหรับตัวเบาะนี่นะครับจะเป็นเบาะแบบ11ที่นั่งแต่จะมีการวางและวัดระดับ ให้มันแมทกับพื้นที่จำกัดของตัวรถ เห็นไหมฮะว่าตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยจะมีแค่2เบาะแต่จะเป็นตัวเบาะใหญ่ สำหรับตอนถัดไปเนี่ยจะมีทั้งหมด3เบาะ นะฮะอันนี้คือมันสบายอยู่แล้ว นะครับยังไงพื้นที่ในการวางขาศีรษะอะไรทุกอย่างพวกนี้คือมันครบหมดแล้ว แล้วก็มีการทำไอ้นี่ขึ้นมาเพิ่มก็คือจะเป็นเชลฟ์เคาน์เตอร์กลาง ส่วนในตำแหน่งของการขึ้นลงเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่ได้ลำบากอะไรเลยเพราะว่าเบาะในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยคือมันไม่ได้เป็น3ตอนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเบาะแค่2ตำแหน่งพอเวลาขึ้นลงก็คือมันจะได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดเลื่อนขึ้นหน้าเลื่อนถอยได้ไหมอันนี้คือไม่ได้เพราะว่าตัวยึดเนี่ยมันยึดติดกับตัวพื้นรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวสำหรับตรงนี้มีอะไรบ้างนะ อันบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด มีดาวอยู่ในรถด้วยเดี๋ยวพามาดูนะครับเดี๋ยวอุ๊บไว้ก่อน เดี๋ยวจะสคริปต์นี้อ่านกันหมดเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อบ้าง ถ้าเกิดอย่างด้านหลังเนี่ยสำหรับตัวใหม่เนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ คิ้วฝาท้ายก็จะทำมาเป็นแบบโครเมียม แล้วก็พวกกระจกมองกันชนท้ายอะไรพวกนี้อันนี้ถ้าเกิดอย่างคันนี้นะอันว่าเนี่ยคือมันไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามีตรงนี้ไง กล้องมองหลังมาให้แล้ว นะครับไอ้กระจกมองหลังกันชนท้ายเนี่ยคือไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ากล้องมองหลังมันติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยอันเปิดตอนหลังให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ สำหรับม่านบังลงบังแดดอะไรพวกนี้ก็มีมาให้ครบในกระจกทุกบานนะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตอนประตูด้านหลังเนี่ยจะมีการทำลำโพงมาเพิ่ม แล้วก็จะมีตัวดอก2ดอกแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดไอ้ใหญ่ๆเนี่ย First Classic เนี่ยที่มันมีการปั๊มเนี่ยตัวนี้คือจะเป็นตัวตู้แอร์ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นสายรถตู้รู้จักกันดีแน่นอนเรียกว่าอะไรฮะแอร์ไมโครบัส นะครับ มันเป็นองค์ประกอบในหลายๆอย่างที่ลูกค้าหลายคนต้องการกันเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำ VIP ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่มีแอร์ไมโครบัสเพราะว่าถ้าเกิดแอร์ไมโครบัสเนี่ยมันดีกว่าตัวแอร์เดิมเยอะแต่ไม่แน่ใจในเรื่องตัวราคานะ มันอยู่สักประมาณหมื่นกว่าหรืออาจจะไม่เกินหมื่นก็ได้ตรงเนี้ยไม่รู้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการตกแต่งแล้วก็ระดับความสวยงามอย่างบางคนเนี่ยอาจจะทำแอร์ไมโครบัสในส่วนของตำแหน่งตอนแรกก็ได้บางคนอาจจะทำในตำแหน่งตอนหลังแบบที่อันกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านหลังซึ่งถ้าเกิดเป็นตอนหลังเนี่ยอันนี้สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันจะเป็นตัวรางเลื่อนแบบนี้เดี๋ยวลองเลื่อนให้ดู นี่นะฮะเป็นรางเลื่อนแบบนี้ ถ้าเกิดยังไม่มีคนนั่งหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าทั้งหมดได้เลยแต่ถ้าเกิดมีคนนั่งเนี่ยเราก็เลื่อนออกมาสุดแบบนี้ได้ เนี่ย แต่ถ้าเกิดถามว่าวางพื้นที่เก็บกระเป๋าได้ไหมถ้าเกิดเลื่อนมาสุดแบบนี้ ไม่ได้มันจะติดพอดีเพราะนั้นถ้าเกิดจะวางกระเป๋าเนี่ยสำหรับการนั่งเต็มหมดก็คือต้องไปวางในตำแหน่งของด้านหน้าหรือว่าตรงเชลฟ์เคาน์เตอร์กลางแค่นั้นก็จบหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Commuter รอบนอกทั้งหมดแต่ว่าตัวใหม่นี่มันก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับอ่านรีวิวเองอ่านยังชอบเลยนะ แต่มันจะไปเน้นในเรื่องตัวการใช้งานในครอบครัวเยอะมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวรถเนี่ยคือมันใหญ่นะครับเพราะนั้นมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการที่รถหาเงินด้วยตัวมันเองได้หรือมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นหนึ่งทางเลือกที่สามารถเอามาจุนเจือให้กับคนในครอบครัวเรามีกินมีใช้ได้ คือถ้าเกิดออกรถพวกนี้ครั้งเดียวคือจบและใช้ได้แบบยาวๆเลยที่เหลือเนี่ยเราทำอะไรบ้างก็คือ maintenance กับ service ตัวรถไปก็แค่นั้นอย่าปล่อยปละละเลยในการดูแลรักษากันแล้วกันมันอยู่กับเราได้อีกเป็นล้านโลนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นด้านนอกของ Commuter ตัวใหม่นะแต่เมื่อกี้อ่านติดอะไรไว้ VIP ด้านในเดี๋ยวตามมันเข้าไปดูต่อได้เลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อันเข้ามานั่งอยู่ภายในแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่กันแบบทีละจุดเลยนะครับตรงนี้ลูกค้าที่อาจจะไม่รู้ในเรื่องของตำแหน่งการ control ก็จะได้รับทราบกันในคลิปวิดีโอนี้ไปเลยทีเดียวถ้าเกิดอย่างนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงเพราะว่าฟิล์มมันติดมาเป็นเบอร์ทึบนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้อันนี้ก็จะมีเก๊ะด้านบนมาให้1ช่องนะฮะแบบนี้นะเป็นเก๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกสมุดคู่ไม้คู่มืออันนั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นหรอกนะเพราะว่าตรงนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วว่ารถมันมีอะไรบ้างถ้าเกิดมองในตำแหน่งของเครื่องเล่นเนี่ย ตัวนี้คือจออะไรฮะเดี๋ยวเปิดหน้าจอ home ให้ดูอันนี้คือจอ Android นะครับนี่คือจอ Android นะฮะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถปล่อยเป็นสัญญาณ Hotspot นะฮะเข้าสู่จอตัวนี้แล้วก็สามารถเล่นตัว เมนูหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนานาได้เลยเดี๋ยวลองเข้าไปดู เนี่ยนะเราก็เลื่อนมาแบบนี้ก็จะมีพวกแอปต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ map เนี่ยก็เล่นได้เพลงบลูทูธได้หมด YouTube ยังมีเลยอันนี้คือจอ Android นะฮะคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยเราดูด้านหลังไปอาจจะเข้าเกียร์ถอยดู นี่นะฮะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้วก็ตัวเส้น guideline แต่มันไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยหรอกนะครับเพราะว่าพวกนี้คือมันไม่ได้ทำมาแบบโอ้โหรถในเกรดระดับหรูอะไรขนาดนั้นก็จะมีระดับของตัวสีแสดงบอกให้เราเห็นอย่างชัดเจนตัวนี้ถามว่าน่าเกลียดไหมอันว่าไม่น่าเกลียดนะชัดนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชัดนะถือว่าใช้ได้เลยเพราะนั้นในตรงกระจกมองหลังตรงกันชนท้ายอ่ะอันนั้นคือไม่จำเป็นแล้วถึงเราจะมองจากตรงเนี้ยม่านบังแดดด้านหลังเราปิดเนี่ยก็ปิดไปได้เลยเพราะวันนี้คือมันเห็นหมดนะครับส่วนแอร์เนี่ยก็จะเป็นการปรับแบบเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะมีตัวแอร์ตอนหลังคือด้านล่างตรงนี้อันนี้จะเป็น traction control แล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ยจะมีโหมด shift up shift down มาให้ ถ้าเกิดทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นเหมือน Revo 6 speed ด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ4ก้านอันนี้ก็จะเป็นตัว power นะฮะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแต่ไฟหน้าเนี่ยดีให้ออโต้มาแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกฝั่งด้านนี้ไม่มีอะไรมากก็คือจะเป็นตัวกระจก ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวแล้วก็พับมองข้างแบบนี้ได้นะฮะ ส่วนปรับ L R left right อันนี้ก็ปรับได้ปกติเหมือนเดิม ถ้าเกิดยังเป็นพวงมาลัยเนี่ยปรับยังไงได้บ้างก็คือดึงเข้าดึงออกแบบนี้แล้วก็ปรับสูงปรับต่ำแบบนี้ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นถนัดใช้นะอันจะถนัดให้มันอยู่ในสรีระประมาณนี้ ถือว่ากำลังดีแต่ถ้าเกิดมันเตี้ยไปเนี่ยอันกลัวแบบเวลามันเลี้ยวหรือว่ามันอะไรแบบนี้มันจะติดกับตัวขาอันได้นะฮะอันนี้คือ ในมุมความรู้สึกการขับรถส่วนตัวนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันเลย VIP มีอะไรบ้าง อันกาบอกก่อนตัว control เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ นี่นะฮะตัว control มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวอันขออนุญาตมาเปิดฝั่งทางด้านนี้ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันส่วนจอตรงนี้ที่มันเป็นเลขดิจิตอลเนี่ยอันนี้ก็คือ จะเป็นตัวปรับแอร์ไมโครบัสหรือว่าแอร์ตอนหลังนะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติอันปิดแอร์ตอนหลัง อันนี้ก็จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดอันเปิดแอร์ตอนหลัง ตัวนี้ก็จะมีการทำงานนี่แบบนี้ปรับตั้งอุณหภูมิ ระดับพัดลมอะไรพวกนี้ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ปิดจากตรงนี้ได้ แต่ว่าเปิดไว้ดีกว่าแอร์จะได้เย็นเริ่มจากตัวปุ่มนี้ก่อนนะ อันนี้คือจะเป็นตัวไฟ ตอนหลังนะครับ ในปุ่มที่2ตรงนี้นะ เป็นไฟตอนหลังอันก็จะมีการ insert ให้ดูแล้วด้วยนะ แล้วก็อันกดตัวปุ่มที่2อันนี้จะเป็นตัวตำแหน่งไฟบน ด้านบนนะฮะฝั่งของคอนโซล แล้วก็อันจะเปิดไฟดวงที่3อันนี้จะเป็นไฟในตำแหน่งตอนหลังเดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ นะ แล้วก็คราวนี้อันจะมาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3ปุ่ม อันเปิดตรงนี้ก่อน อันนี้คือดาวกระพริบนะฮะ อันนี้คือดาวกระพริบ อันที่2เนี่ย อันนี้คือจะเป็นตัวไฟตรงช่องแอร์นะครับ อันที่3เนี่ย ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟที่อยู่ตรง background ตรงดาว นี่นะพอเวลาเปิดหมดก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยไหมฮะ สวยมากนะ แล้วแบบคือมันเป็นในลักษณะ อันเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ถูกใจหมดทุกคนนะ อันนี้ อันต้องบอกในมุมแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจหมดทุกคน แต่สำหรับอันมองว่าเฮ้ยแม่งดีอ่ะ คือมันจะเป็นในแบบ โทนแบบเหมือนในห้องนอนอ่ะ สบายตาอะไรแบบเนี้ย อันว่านะ แล้วก็ดูในลักษณะของตัวช่องแอร์ที่มันทำมาใหม่เนี่ย เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่เป็นตัวช่องแอร์แบบ เก๋ๆกากาก็คือที่มันจะลงบนศีรษะของในตำแหน่งที่เรานั่งพอดีสำหรับตรงนี้ นะครับ ส่วนถ้าเกิดอีกหนึ่งอย่างเนี่ย นั่นก็คือจะเป็นรูปญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้ธงญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวจอ นี่นะฮะ เป็นไฟฟ้านะ แต่ไม่ใช่ออโต้ ถ้าเกิดเราจะเปิดจะปิดก็ต้อง control เอาแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นจอกลาง ไอ้จอกลางเนี่ยคือมันจะ sync กับตัวจอ Android ด้านหน้า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราเปิดหนังนะฮะ ดูซีรีส์หรือว่าเป็นละครไทยละครต่างชาติ มันก็จะมีการ sync กับตัวจอตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเน้นใช้ในแบบเชิงรับทัวร์เนี่ย เฮ้ย พี่ๆอยากดูหนังอะไรกันหรือเปล่า พี่ๆมีหนังอะไรน่าดูไหมหรือจะดูข่าว มันดูได้หมดเลย ถูกต้องไหมล่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือปล่อยสัญญาณ hotspot จากมือถือเนี่ย อันนี้คือจบเลยนะฮะ ที่เหลือใช้งานได้หมด จอมจะเล็กจอมจะใหญ่คือมันไม่เกี่ยวแล้ว แต่ประเด็นคือมันมีตัวจอกลางอันนี้มาให้นะครับ อันนี้สวยมากเลย สวยจริงนะฮะ แต่ถ้าเกิดยังแบบ อาจจะเป็นตอนคืนแล้วนะ พี่ๆเขาอยากจะนอนกันเนี่ย เราก็ปิดเนี่ย เปิดไว้แค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวเอาจอขึ้นก่อน เนี่ยถ้าเกิดอย่างแบบวิ่งตอนคืนนะเขาอาจจะนอนกันอะไรแบบเนี้ย หรือว่าไม่งั้นเนี่ย เราก็ปิดตัวนี้ แล้วก็ปิดตัวนี้ เอ๊ะเป็นไง เหลือแค่นี้อย่างเฟี้ยวดูดิ นะเหลือไว้แค่นี้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดยังแบบจะดูอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนี่แค่นี้ก็ได้ดูดิ นะโทนมันดีโทนมันดีโทนมันไม่ได้น่าเกลียดถ้าเกิดมันเป็นโทนแบบแว้นอะไรเงี้ยอันว่ามันเลอะเทอะไปหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือกำลังพอดีเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นหน้ายาวปี 19 เกียร์ออโต้ สำหรับหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันเยอะเพราะว่ารถมันมีทุกอย่างครบหมดแล้วพื้นฐานก็มาแล้ว นะฮะตัวเบาะก็มีแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นออโต้ด้วย นี่คือสิ่งที่หลายคนต้องการต้องเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยอยากจะทราบในเรื่องตัวราคากันแล้วอันนี้รู้ลืมบอกเลขไมล์ตัวนี้นะเลขไมล์ 104,027 กิโลไมล์แท้ศูนย์เลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวตามอันเนี่ยไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งตามอันมาได้เลยครับไปฮะ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย มาครับจบกันไปได้อีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับหน้ายาวสีขาว VIP ปี 19 เป็นยังไงกันบ้างครับอันเอาแบบนี้เข้ามาถูกใจพี่ๆหลายๆท่านไหมพี่ๆเนี่ยคือจุดประเด็นสำคัญเลยว่าต้องการรถแบบนี้หรือไม่ต้องการถ้าเกิดใครเข้ามาดูในคลิปนี้ฝากรบกวนคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับอยากให้เพิ่มเติมยังไงอยากจะติดเตียมเพิ่มเติมตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยราคาเลยดีกว่าตัวเนี้ยอันขาย 1,299,000 บาท อย่าเพิ่งคิดอะไรกันเยอะครับ 1,299,000 บาทจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ อันอาจจะขายตัวเนี้ย ในราคาที่อาจจะไม่ได้ถูกใจพี่ๆหมดทุกคนในราคาที่อาจจะไม่ได้โดนใจพี่ๆหมดทุกคนแต่อย่างหนึ่งที่อันล่ากล้ารับประกันได้เลยรถอันสวยรถอันพร้อมรถอันจบและอย่างนี้อันบอกจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้มันเป็นที่ต้องการเนี่ย นะครับอันแนะนำให้ดาวประมาณสัก 150,000 200,000 ก็ดี 300,000 ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเครดิตดีในช่วงของระดับพื้นฐานเนี่ยมันจะทำให้เราได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นด้วย 2.89 มันจะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวในเรื่องตัวรายละเอียดเงินดาวหรือเอกสารที่ต้องใช้ในการออกรถเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะนี่เดี๋ยวนั่งให้ดู 1,299,000 บาท ถ้าเกิดเป็นอันซื้อไหมอันซื้อนะ โคตรหล่อเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดอย่างแบบ เป็นในเชิงแบบทัวร์คนแก่เนี่ยอันนี้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะอันชอบช่องแอร์นะสำหรับรถที่มันเป็น VIP อ่ะเพราะว่ามันทำมาดี นะครับคือพอเวลามันจะลงมาแบบนี้ก็คือมันเป็นแอร์ไมโครบัสมาอยู่แล้ว มันไม่เย็นก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะอันนี้ว่ามันเย็นเจี๊ยบอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ไม่มีตัวอย่างนะก็คือจะเป็นจอกลางแบบนี้ sync กับตัวจอหน้าเลยความชัดก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะสำหรับอันมองเนี่ยอาจจะไม่ถึง 1080 แต่ก็น่าจะมา 720 นะฮะประมาณนี้ถ้าเกิดเราดูกันตามใน YouTube นะ โอ้สบายมากนะครับและตัวเบาะมันใหญ่ที่ประคงมาแขนและพวกนี้มันก็มี ถ้าเกิดแบบเช่าเหมากันไปเนี่ยก็ว่าโอเคนะ ถ้าเกิดอย่างเป็นอันนะอันน่าจะมีเพื่อนของคุณแม่ เพื่อนของคุณพ่อเขาอาจจะรับจ้างหรือว่าต้องการจ้างเราไปไหนนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เดือนหนึ่งอ่ะประมาณสัก4เที่ยว มันก็สามารถที่จะพอกันในเรื่องของตัวค่าผ่อนยอดรถได้แหละ อันว่ามันมีตลอดแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวช่วง high season ด้วย นะฮะเนี่ยสบายเลย นั่งไฟห้างก็ได้ นั่งแบบนี้ก็ได้ จิโกเลยเนี่ยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดชอบถูกใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยน่าใช้จริง อันนี้แนะนำได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ